มาเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมาเอ็ดต้มเย็นต้มเป็ดเย็นกันเด้อ ขออนุญาตเว้าภาษาพื้นบ้านตัวเองเด้อครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งกันครับ ตั้งน้ำมาเดือดแล้วก็ซื้อโหจิไข่ใบมะกรูดซื้อข่าแว่นแล้วก็ใส่สมุนไพรไทยจักหน่อยหนึง อืมรอน้ำเดือดให้น้ำเอ่อสมุนไพรอ้อหลายๆก่อนเฮาสิโตดลงกันได้บาดนี่ งดดราม่าเด้อ มาบัดนี้มาปรุงรสกัน รสดี น้ำตาลจักหน่อย เอาเสื้อเกลือลงไป คนคนโคเลโคเล จนอ้อก่อนมันซิมเบิ่งบาดนี่น้ำได้ที่ก็โตดลงเลย เพื่อความงดดราม่าเฮาก็มาจัดการกับ เย็นแล้วก่อน โดยการฆ่าแบบ ญี่ปุ่นเขา ใส่น้ำแข็งลงไปเลย ถมน้ำแข็งกันนี่ให้มันตายแล้วก่อน เพิ่มลูกโดดลงไปจักหน่อยนึง ก่อนเราไปตูดลงน้ำก็เฮากับมาล้างเกลือก่อนเพื่อให้เมือกมันเนาะ กลิ่นข้าวหลายๆ จากที่เฮาล้างมือล้างกลิ่นข้าวมันออกเฮาแล้วก็สิไปตูนเลยบาดนี่ ล้างหลายน้ำเด้อเพื่อกลิ่นข้าว น้ำเดือดได้ที่เฮาก็โตนลงเลยบาดนี่ ไป ตายไปละพยายามจะคนมันเด้อมันละข้าวให้มันเดือดอีกหน่อยก่อน เร่งไฟขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเติมน้ำมะนาวเติมน้ำปลาทีหลัง อ่ากำลังเดือดได้ที่อ่ารอให้มันเปื่อยแล้วก่อน ว้าสุดยอด ก็ ใส่ผักชีลงไป อ่าปิดไฟ บีบน้ำมะนาวใส่บาดเนี่ย อืม ซื้อมะนาวแล้วก็บีบ ชิมตามชอบเลยบาดนี้ โอเค มาเด้อมาเด้อบาดนี้ได้เวลาโซยได้บาดนี้โอ้ยคักๆเลยบาดนี้ กับแจ่วขี้ม้อน เอานี่ฮ้อนๆแล้วก็มา จัดการโซยเลยบาดนี้มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ ต้มเป็ดเย็น สูตรบ้านๆคือไทยบ้านเฮา มาได้มาได้